สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ปิดงานแถวที่สี่นะคะ โซ่สามสี่ลงตรงนี้นะคะ แล้วก็ขึ้นโซ่สาม ปักลงตรงนี้หนึ่งหลัก สองหลัก รวบนะคะ ข้ามมาฝั่งนี้ปักลงหนึ่งหลักสองหลัก รวบพร้อมกันแล้วก็หลักที่สามทำปกตินะคะ จัดเก็บยอดแล้วนะคะ ตามด้วยโซ่สามค่ะ พันหัวเข็มปักลงหนึ่งหลัก หลักที่สอง หลักที่สาม กั้นด้วยโซ่สามนะคะ แล้วก็มาสี่ลงตรงนี้ หนึ่งหลัก แล้วก็กั้นด้วยโซ่สาม พันหัวเข็มปักลงสามหลัก ตอนนี้ขึ้นแถวที่ห้านะคะ จะได้ออกมาอย่างนี้นะคะ แถวที่ห้าค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปจนจบแถวนะคะ ก็โซ่สาม พันหัวเข็มปักลง หลักที่หนึ่งธรรมดานะคะ หลักที่สองและหลักที่สามรวบพร้อมกัน แล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ หลักที่หนึ่งกับหลักที่สองรวบพร้อมกัน หลักที่สามปกตินะคะ โซ่สามค่ะ พันหัวเข็มปักลงสามหลัก แล้วก็โซ่สาม พันหัวเข็มสี่ลงตรงโซ่กลางโซ่ตรงนี้นะคะหนึ่งหลัก โซ่สาม พันหัวเข็มปักลงสามหลัก ค่ะ แถวที่ห้ายัง นะคะ ตัวนี้คือแถวที่ห้าเราก็จะทำจนถึงจุดเริ่มต้นของงานนะคะ มาถึง แถวที่ หกนะคะ เราเก็บงานแถวที่เก็บงานแถวที่ห้าเสร็จแล้วเราก็ขึ้นแถวที่หกพันหัวเข็มปักลง โซ่สามแล้วก็ปักลงสามครั้งรวมกับโซ่เป็นสี่นะคะ แล้วก็รวบเป็นการเก็บ ปลายปลายยอดนะคะ ตามด้วยโซ่สี่แล้วก็พันหัวเข็มปักลงสามหลัก โซ่สามค่ะ โซ่สี่ไม่ใช่โซ่สามขออภัย พันหัวเข็มปักลง สองหลักนะคะ ตามด้วยโซ่สี่ ตรงนี้ก็พันหัวเข็มปักลงสามหลัก ตอนนี้แถวที่หกนะคะ ขึ้นแถวที่หกค่ะ โซ่สี่ค่ะ พันหัวเข็มปักลงสี่หลักนะคะ รวบพร้อมกัน หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม แล้วก็หลักที่สี่ รวบค่ะ ตามด้วยโซ่สี่ จะได้อย่างนี้นะคะ แถวที่หกค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ตอนจบแถวที่หก ตอนนี้เราจบแถวที่หกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะขึ้นแถวที่เจ็ดนะคะ เราจะซี เลื่อนห่วงนะคะ ให้มันมาอยู่ใน จุด ของตัวตัวขึ้นงานตรงนี้นะคะ ก็ซีค่ะ ซีเลื่อนไปเรื่อยๆค่ะ จนมาถึงจุดนี้นะคะ แล้วเราก็จะขึ้นโซ่สาม เป็นแถวที่เจ็ดนะคะ พันหัวเข็มปักลงหนึ่งหลัก สองหลัก โซ่สี่ค่ะ พันหัวเข็มปักลงหนึ่งหลัก ตรงนี้ สองหลักในหลักเดียวกันนะคะ จะได้เป็นสี่หลัก ตรงนี้จะเป็นแถวที่เจ็ดนะคะ แล้วก็โซ่สี่ ตรงนี้จะปัดปักลงสามหลักเหมือนเดิมค่ะ พอมาถึงตรงนี้เราก็ โซ่ห้านะคะ โซ่ห้า ข้ามมาฝั่งนี้เลย พันหัวเข็มปักลงสามหลัก สามหลักนะคะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม จะได้อย่างนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆทำถึงแถวที่เจ็ดนะคะ ตามด้วยโซ่สี่ค่ะ เสร็จแล้วก็พันหัวเข็มปักลง สองครั้งในหลักเดียวกัน หลักที่สองก็สองหลักเหมือนกันค่ะ จะได้เป็นสี่หลักนะคะ เสร็จแล้วก็โซ่สี่ค่ะ ตามด้วยโซ่สี่ พันหัวเข็มปักลง สามหลักนะคะ ทำจนถึงจุดเริ่มต้นของงานนะคะ นี่คือแถวที่เจ็ดนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ